ดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัส
บ
ป๊าดผีข้างทาง
ดีค่ะทุกคนทุกคน
งวด
คือบอกแม่นแท้งวดที่แล้วผีข้างทาง
ของ ของเก่ามีไหมเอามาโชว์ให้แม่ดูหน่อยครับผม
ยังว่ะ กระบอกนี่
งวดที่แล้ว 51เนาะแม่เนาะ
อืม
แม่น
ผีอะไรนะกระท่อมอะไรนะ
ผีกระท่อมอยู่ข้างทาง
เขามาบอกเหรอครับแม่
เพิ่นมาบอกไปกราบเพิ่นเอาน้ำแดงไปให้เพิ่นให้น้ำไปบอกฮอดบ้านแหน่เด้อ
โอ้ที่ตอนเรากำลังสัมภาษณ์อยู่ที่แม่เหยียบเหยียบเหยียบนี่เขามาสิงเหรอครับแม่
อืม เขามาสิงนั่นล่ะ
โอ้
ก็จนอันเมียก็ยังว่าคือเมียก็ยังว่าดิ
เอา ที่แรกแม่เห็นเป็นตัว
ครับ
บ่แม่นใบนี่บ่
เลย
อ
แม่นบ่มัน
ืม
แม่เห็นเพิ่นนั่งบ่ที่แรกนั่น
บ่แม่นใบนี่บ่ ที่แรกเห็นนาง
อืม
ครับ
ที่แรกเห็นนางอันนั่งอยู่เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นก็ยิ้ม
อยู่ข้างทาง
นาย
ใส่
ว่าติ
ยกให้ดูหน่อยแม่
เออ บาดนี้จันจิราจันจิราจอดจอดจอดว่าซั่นว่า
โอ้นี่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  นี่เนาะ
เออ
อืมให้เราเว้าฟังกัน
จอดจอดจันจิราจอดจอดหรือยังเพิ่นว่า
ครับ
นั่นเพิ่นนั่งอยู่ข้างทางนั่นไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าซั่น
อ
เออ
โอ๊ยหืนูบ่เห็นดอกแม่
ม ครับผม
เอาเป็นหยังคือบ่เห็น หนูบ่เห็นหนูบ่เห็น ไปไปจะหาว่า
ครับ
เบิ่งได้บ่
อันนี้เป็นอันเก่าเนาะจ้ะเนาะ
เบิ่งได้บ่อันนี้อันเก่านะคะ
ครับผม
แม่เห็นผู้เดียวอัน
เห็นผู้เดียวจันจิราบ่เห็นน
อืม
บ่เห็นนำ <laughs>
ำ เพิ่นว่ายังยิ้มใส่ก็ยังว่า
เออ
ยิ้มใส่คืออันเฮานี่ได้เพิ่นคือเฮานี่ได้แต่ว่าเพิ่นถอดเสื้อ
อื
ครับ
ม
เพิ่นบ่ใส่เสื้อเด้
อืม
อืม
หนาวก็หนาว จันจิราก็ขับรถจันจิราจันจิราอิหยังแม่ มึงบ่เห็นบ่นั่นอยู่หั่นอยู่ไสเพิ่นว่านั่นเด้เพิ่นนั่งอยู่อันกระท่อมอยู่อันข้างทางน่ะเห็นบ่ว่าซั่นริมสานั่นว่าซั่น บ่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 เห็นดอกแม่อย่าเป็นบ้าได้ว่าซั่นบ่เห็นจังไดเพิ่นยิ้มใส่แม่อยู่ป้าป้าจอดจอดสิฟ้าวไปนี่เพิ่นว่าฟ้าวไปหยังเดียวอันเอาปอก็อยู่หั่นล่ะว่าซั่นเด้
อืม
ครับ
จอดนี่จอดนี่อันไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนว่าซั่นแม่ว่าน่ะ คือสิได้โตดีอยู่คันไปสัมภาษณ์ว่าซั่นเด้จันจิราบ่จอดก็ยังว่าจันจิราย้านเนาะ <laughs>
คือเจ๊นงนี่บ่เห็น
บ่
แม่เห็นอยู่ผู้เดียว
เห็นอยู่ผู้เดียว มันก็เลยจมไปนำทางนั่งท้ายรถเข้าไปนั่นเลยบอกว่าพ่อเอ้ย
อืม
จันจิราบ่เห็นเด้อเขาเลยบ่จอดให้ลูกว่าซั่นว่า
ครับ
คันพ่อสิให้ลูกนั่นลูกมันลำบากก็เลยขี่รถมานำจันจิราเนี่ยนะว่าซั่นสิไปหาถ่ายทำมันลำบาก มันบ่มีเงินจะกินนี่ล่ะพ่อว่าซั่นว่าน่ะ
อืม
อืมไปบอกเลขแหน่เด้อว่าติ
ให้นำไปบอกเลขลูกให้เด้อเขาบ่เห็นพ่อเห็นแต่ลูกว่าซั่นว่า
อ
ครับ
เพิ่นว่ายิ้มใส่ล่ะแหม่
ืม
บัดนี้ ก็เลยอันไปกับจันจิรานั่นน่ะบอกให้จอดก็บ่จอดเลี้ยวมาจันจิรา
อืม บัดนี้เพิ่นได้มานำบอกเลขบ่แม่
เพิ่นก็นำมาบ้านสุดสองมาไปบ่ว่าซั่นว่า
อืม ก็เลยได้1551
ก็เลยได้อัน75ก็เลยว่าเจ็ดน่ะมันเป็นเลขหนึ่งก็ได้ว่าซั่น
อา โอ
อืม้
ครับ
เออ
7515
<coughs> เทวดาเพิ่นสิบ่บอกตรงว่าซั่น
ก็เลย อืม
เทวดาบ่บอกตรงเลยจันจิดาว่าจั่งซี้นะ
อืม
อันก็เลย เพิ่นก็นำมาบอกเนาะนอนอยู่ดีๆน่ะตี
ครับ
4บ่นอนหลับอยู่ดีๆน่ะเพิ่นก็มาปลุกแหม ลุกลุกลุกเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม
ปลุกเฮาน่ะแหมปลุกอีหลีเดะนอนไปดูว่าลุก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 
อืม
ไปเอาซะแม่อันเลขนั่นเพิ่นว่าไปเบิ่งเอาแม่เพิ่นว่า เอาไปเบิ่งเอาอยู่ไสก็เลยว่า
อืม
ลุกขึ้นมาฮอดบ่ได้อันล้างหน้าซ้ำเดะลุกขึ้นมาปุ๊บปั๊บเบิ่งเอาไสนั่นเด้เขาจอดอยู่หน้าบ้านเพิ่นว่า
ครับผม
นั่นเขาจอดอยู่ประตูน่ะไปเบิ่งค่ะแม่เพิ่นว่าเอาเลขอีหยังบาดนี่ก็เลยว่าเอาเลขอยู่คอรถเขานั่นไปเบิ่งเอาเพิ่นว่า
อืม
ก็ลุกขึ้นมาบ่ได้เฮ็ดหยังได้เปิดประตูออกมาส่องเบิ่งแม่นอีหลีบ่แม่นผู้ใดมาคือบอกให้ไปเบิ่งว่าซั่นเปิดประตูมาส่องอุ๊ย ก็เห็นแต่พ่อใหญ่อันสวาทมาจอดไว้ เลยไปถาม พ่อใหญ่สวาท พ่อใหญ่สวาท อันเลขมีบ่นั่นอยู่คอรถน่ะเบิ่งให้แหน่ว่าซั่นโอ๊ยมันบ่มีดอกเอี้ยเพิ่นว่า เอาทางนี้มีบ่บ่เพิ่นว่า เขาจะเอาเลขกุญแจมาว่าซั่นว่าน่ะ อันเพิ่นบอกให้มาเบิ่งเลยนี่ก็เลยมาเบิ่งเอากุญแจมาดูเลขอีหยังว่าซั่น พ่อใหญ่สวัสดิ์เลยว่า57เพิ่นว่า57เอามีสองตัวเท่านั้นบ่เออเพิ่นว่า ครับเพิ่นว่าจั่งซี้นะนี่ก็เลยว่า เออซั่น แล้วนี่ก็เอา คันว่า57อัน7น่ะมันเป็น1ก็ได้เด้อว่าซั่นว่าน่ะ
ครับ
นะก็เลยให้ข้างล่างว่าซั่นว่า
อืมแล้วงวดนี้เป็นไงครับผีที่ศาล มาบอกไหมครับแม่
บ้านนี้งวดนี้น่ะ
ครับ
ก็ไป อุบล ไปอุบลก็สิ เทวดาอยู่ศาลโออยู่อันกระท่อมมาอั่นตัว
แม่ไปอุบลเหรอครับ
อันนิมิตไปอุบล
ฝันน่ะ
อันฝันบ้านนี้เทวดานั่นอยู่อันเถียงนาน่ะแหม
ฝัน อ๋อ ครับผม
อยู่แคมทางน่ะแหม
ครับ
เพิ่นก็สิมาอั่นตัวเพิ่นมาซี้เพิ่นมาซี้เพิ่นมาปลุกมาเว้ากับแม่น่ะนะ
ครับผม
อืม
มาเว้ากับแม่ว่า แม่โดดย่างไปย่างไปโดดเห็นอันโพน เห็นโพนปวกโพนปวกน่ะ มันโดดเป็นหน้าคน โพนดินน่ะโพนดินโพนปวกน่ะ เป็นหน้าคนอยู่สามหน้า อยู่สามหน้าข้างอยู่เทิงอันเป็นแต่ว่าเป็นดินเด้เป็นโพนดิน
ครับ
แต่ว่าเป็นหน้าคนรูปหน้าคนอยู่อันนี้แนมไปตัวนั้นก็เห็นแต่เลขศูนย์อยู่หน้าเขาน่ะ
อื
เลขศูนย์สามหน่วยน่ะนะ
ม ครับ
แนมไปเบิ่งหน้าทางนี้ก็เลขศูนย์สามหน่วยหน้าทางนี้ก็เลขศูนย์สามหน่วยบัดนี้เทวดาเพิ่นอยู่อันเถียงนาน่ะนะเพิ่นเลยว่า อันแม่อุดรโอ้ยแม่อันจุฑามาศ บ่แม่อุดรเด้อจุฑามาศเพิ่นว่า
<chuckles> เปลี่ยนชื่อแล้ว <laughs>
เอาเปลี่ยนชื่อใหม่ป่ะแม่
เปลี่ยนชื่อใหม่เลขจั่งเข้าว่าซั้น
เปลี่ยนชื่อใหม่ แม่น
เออ
จุฑามาศเพิ่นว่าเจ้าเบิ่งเลขเป็นน่ะเจ้าเบิ่งให้ข้อยดูเพิ่นว่า
อืม เออ
เอาเพิ่นมาแกล้งเฮาอะนะเพิ่นได้ให้เฮาเบิ่งบัดนี้นั่นเด้นั่นเด้ว่าซั่นว่าเอามือนี่ไปชี้นั่นเด้นั่นเด้ชี้อันคือเป็นเลขศูนย์อยู่หน้าเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
นั่นเด้นั่นเด้ตัวไหนก็เบิ่งเอาติล่ะว่าซั่นบอกเขาเบิ่งอะแหมชี้ไปถูกหน้าเขาหม้องเลขศูนย์น่ะโดดติงได้เด้
อืม อืม
อืม
อันมันเป็นเลขศูนย์น่ะมันโดดติงได้นอกแนกนอกแนกเป็นเมื่อนตาติงแมบแมกขึ้นน่ะนะ
อืม อืม
ไปชี้หน้าเขานี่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 ว่าซั่นก็ตีเอาติล่ะมันก็สิเป็น03ตัวว่าซั่นว่าน่ะ
โอ้ 03เหรอครับแม่
ว่าน่ะนะ 03ว่าซั่นว่าเขานั่น
อืม
บัดนี้ก็เลยก็เมาบัดนี้อ้ายเลยเอ้ยก็เลยเห็นอ้ายพี่ชายนะอยู่บน
ครับ
ก็เลยว่าเฮ้ยมึงมาหยังเพิ่นว่ามาเช็ดตัวให้กูดูเพิ่นว่าบัดนี้ทางน้องนี่ก็เลยไปเช็ดตัวให้อ้ายในนิมิตน่ะไปเช็ดตัวให้อ้ายบัดนี้
ครับ
อืม
ก็เช็ดตัวแล้วบัดนี้ก็เลยไปถามอายุเพิ่น
อืม
บัดนี้ตอนอีลามาทายน่ะก็บ่ทันได้ถามแม่นบ่ก็เลยมาถามเมื่อวานนี้
จ้า อืม อายุได้เท่าไหร่ล่ะแม่
อายุเพิ่นนั่นว่า4พ.ศ.เกิดเพิ่นน่ะ2495พ.ศ.เกิดเพิ่นเด้อ
ลงด้วยไหมครับแม่
น้องโลดพ.ศ.เกิดนั่น
2495เนาะ
2495
ครับผม
เพิ่นว่าพ.ศ.เกิดกูกับตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าแต่ว่าอายุกูน่ะ72ว่าจั่งซี้เด้
อืม 72 ครับ
เอออายุกูน่ะ72เพิ่นว่ามีส่ำนี้ล่ะเพิ่นว่าอันเพิ่นก็เว้าจั่งซี้ล่ะให้ฟังก็ให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ยังเอาคือเก่าอยู่บ่แม่
ส่วนอันตัวนั้นก็เอาอัน105ในบ้านเลขที่เพิ่นน่ะบ้านเลขที่เพราะว่าแม่ไปบ้านเด้
อ๋อ บ้านเลขที่เพิ่น105
แม่นบ้านแต่พ่อแต่แม่นะเลขที่แต่พ่อแต่แม่
อ๋อ ครับผม ก็คือว่าแม่ก็มีความมั่นใจว่าผีที่อยู่กระท่อมเนี่ยเขามาบอกใช่ไหมครับผม
เออ แม่น แม่น
คือมาบอกในงวดที่แล้วนี่คือ 51
อันนี้ย่านขึ้นข้างบนแม่น03 อาจจะอยู่ข้างล่าง
อืม ครับ
7 72ก็สิอยู่ข้างบน
ครับผม
นั่นล่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะเป็นความฝันนะครับ
ก็เป็นแนวทาง แม่น
ต่องวดไว้ก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ต่องวดไว้ก่อน
ผีข้างทางบ่แม่
ผีข้างทางมาบอก
ผีข้างทางเพิ่นมาบอกก็
อ
นึก
ไปอุบล
อันนี้เอาอยู่บ่แม่
ื
คือ
ม
วันนั้นอยากไปเหรอครับ
มันก็สิหลายโตเลย
ถือว่าไปเห็น อยากไปใช่ไหมฮะ
อยากไป
โอ้ก็เลยไปเห็นเขาเห็นกลางวันแสกๆนี่เหรอครับแม่
ไปเห็นกลางวันแสก
โอ้บ่ได้ฝันเลย
โอ
ๆบ่ได้ฝันเลยเพิ่น
้
เห็นผีน่ะ
ยิ้มใส่ซ้ำแม่น
ครับ
ป๊าด มาเว้าเป็นตาย้านแท้
เพิ่นยิ้มใส่กลางวันแสก
ครับผม
ๆยิ้มใส่เลย
กลางวันแสกๆพี่น้องเอ้ย ตาย้านแท้
อันนี้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
ให้พิจารณาเอาก็เลยไปเบิ่งนั่นล่ะมื้อนั้นเอาอันน้ำแดงไปให้เพิ่น
อ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าให้นำไปบอกไงเด้อลูกบ่ได้เอาอันธูปอันจุด
ืม
ตัวนี้บ่ว่าบ่เอามั้ง
เลขหั้นนะบ่ได้เอาจุดธูปจุดเลขไป
ครับเอา
การเน้นตัวนี้เอามา
ยกให้ดูหน่อยครับคุณแม่ครับ
ยกให้เบิ่ง
ก็เอาอัน
คือบ่หลาย 03มัน เลข 03นี่นะ
ฮะ เห็น
วงตัวเน้นบ่
ระบายเน้น 03 นี่คือเน้นใช่ไหมครับแม่
คือเน้น
ครับ
เอาอัน
เน้น03 บ่แม่
เอา 61ใส่อันโอ้ยเอาสิเอา12ใส่ข้างล่างน่ะ12ข้างล่างเพราะว่ามัน72อาจจะเป็น12สินะ
แล้วทีนี้มันจะมีเพิ่มอีกไหมคุณแม่
บ่พอแล้ว
อันนี้ก็คือว่าเป็นโค้งสุดท้ายไปเลย
แม่น
ไม่มีเพิ่มแล้วเนาะ
บ่
ใส่ยกให้เบิ่งเลยจ้า
ดูหน่อยครับผม
พอแล้วพอแล้ว
105
นี่นะครับผม
94 95
คือแม่อุดรฝันนะครับว่าผีข้างทางมาบอกเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
อายุ
ครับ
ยี่เท่าไหร่นะ72
ใช้วิจารณญาณในการรับชมงวดที่แล้วให้มาคือ 51นะแม่เข้าตรงๆเลยนะแม่เนาะ
แม่น อือ
ครับ 51 นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ขอให้ร่ำรวยนะคะ
ครับผม